จังหวัดหนองคายเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพทางการท่องเที่ยว ทางการค้าและการลงทุน มีชายแดนติดกับนครหลวงเวียงจันทร์ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมา สปป.ลาวถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มประเทศ CLMV ที่มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ความต้องการสินค้าและบริการที่มาจากไทยเพิ่มขึ้น ด้วยคุณภาพและมาตรฐานการผลิตเป็นที่ยอมรับ ห้างหุ้นส่วนจำกัดพรสิริ 2018 ผู้ประกอบธุรกิจขายปลีกและขายส่งเบเกอรี่แอนด์แพคเกจจิ้ง จากจุดเริ่มต้นที่ทำร้านค้าโชห่วยเล็กๆ ได้มองเห็นว่าธุรกิจด้านการส่งออกบรรจุภัณฑ์ยังไม่มีคนทำมากนัก จนกระทั่งปัจจุบันเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ของจังหวัดหนองคาย ที่ส่งออกสินค้าด้านนี้ไปเมืองหลวงของสปป.ลาวมานานกว่า 25 ปี
การตลาดหลักของเราตอนนี้อยู่ที่ประเทศลาวครับ อยู่ที่เวียงจันทน์เลย เราจะมีลูกค้ารายใหญ่ ๆ อยู่ฝั่งโน้นอยู่ประมาณ 6-7 เจ้า แล้วก็ลูกค้า ตอนนี้จะมีถึง วังเวียง หลวงพระบาง ชัยบุรี ครับ ก็จะเป็นลูกค้าของที่ร้านที่ได้โทรมาสั่งออเดอร์แล้วเราก็ได้จัดส่ง โดยที่เราก็จะมีพันธมิตรอีกว่าเราใช้ขนส่งของใครชิปปิ้งของใครครับ
ธุรกิจของห้างหุ้นส่วนจำกัดพรสิริ 2018 ประกอบไปด้วยบรรจุภัณฑ์ วัตถุดิบ รวมทั้งอุปกรณ์ทุกอย่างในการทำเบเกอรี่และเครื่องดื่ม โดยจะมีการศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคและทิศทางตลาดก่อนส่งออก ซึ่งการทำการค้าการลงทุนกับทางสปป.ลาวทำให้ตลาดกว้างขึ้น กระจายสินค้าได้เยอะขึ้น และประสบความสำเร็จมากขึ้น
ผลดีที่ตามมาตอนนี้ก็คือ ทำให้ตลาดกว้างขึ้น จากที่เราต้องค้าขายเฉพาะในประเทศก็คือหนองคาย ต้องบอกก่อนว่าหนองคายไม่ใช่จังหวัดใหญ่ แต่เวียงจันทน์นี่คือเมืองหลวงของประเทศลาว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เราสามารถกระจายสินค้าได้เยอะขึ้น จากเดิมที่เราสามารถขายสินค้าในประเทศยกตัวอย่างเช่น เราขายในจังหวัดได้แค่1 ล้าน แต่ถ้าเราเข้าเมืองหลวงได้ เราอาจจะขยายได้5-10 ล้าน อันนี้คือประสบผลสำเร็จครับ
ทางด้านหอการค้าจังหวัดหนองคาย ก็ได้ร่วมมือกับหน่วยงานราชการ เตรียมจัดตั้งศูนย์ Business Center ให้เป็นศูนย์กลางทางด้านธุรกิจ One Stop Service เพิ่มโอกาสการค้าการลงทุนให้ผู้ประกอบการในจังหวัด พร้อมรองรับนักธุรกิจและนักท่องเที่ยวจากไทย ลาว อาเซียน และจีน
อันนี้เราตั้งใจมากตั้งแต่มีรถไฟนะเพราะว่า ในโลกปัจจุบันเนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนละมันไปเร็วมากการเปลี่ยนแปลงมีทุกวันโดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราจะทำเนี่ย เราก็คิดว่าเราจะทำยังไงที่จะให้ผู้ประกอบการ SME ของเราลงไปจนถึงรายย่อยๆที่อยู่ในจังหวัดหรือในกลุ่มจังหวัดของเราเนี่ยสามารถค้ากับ ตลาดที่ใหญ่ขึ้น จากค้ากับสปป.ลาวแล้วไปถึงจีน ถ้าใครมีความสามารถมากกว่านั้นเนี่ยก็ไปตามเส้นทางรถไฟเลยไปถึงยุโรปซึ่งอันนั้นเป็นเป้าหมายในอนาคต
อีกไม่กี่ปีข้างหน้า เราจะได้เห็นศูนย์ Business Center ที่เป็นแหล่งรวบรวมนวัตกรรมต่างๆในจังหวัดหนองคาย มีทั้งรายชื่อผู้ประกอบการ SME รายย่อย รายใหญ่ สินค้าทางการเกษตร และของดีขึ้นชื่อของจังหวัดหนองคายมากมาย นักท่องเที่ยวหรือนักธุรกิจที่มาที่นี่ จะไม่เสียเวลาในการตามหาผลิตภัณฑ์ที่ต้องการ อีกทั้งยังเป็นช่องทางที่ภาครัฐและเอกชน ได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนช่องทางในการส่งออกสินค้า ผลักดันให้ตลาดการค้าการลงทุนของจังหวัดหนองคายเติบโตไปไกลมากยิ่งขึ้น ธีรยุทธพาบุญถ่ายภาพ กิ่งการก้งซุย NBT TV อีสาน รายงานจากจังหวัดหนองคาย